คลิปนี้มี 130 ประโยคภาษาเกาหลีเอาแบบไม่สุภาพเลยนะคะ แล้วมาเปลี่ยนเป็นแบบสุภาพมาดูสิว่าใช้ยังไงกันบ้าง
เริ่มเรียนภาษาเกาหลีแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงกับเขมโคเรียนะคะ
여러분 안녕하세요. KHEM KOREA입니다. ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะ มาทุกคนมาฟังกันนะ เข็มมีมาให้ 65 คู่นะคะ นั่นแปลว่า 130 ประโยคภาษาเกาหลี มาดูว่าเราอะเผลอใช้คำภาษาเกาหลีคำไหนที่ไม่สุภาพไหม หรือเวลาพูดแบบฉันอยากพูดแบบเนี้ย แต่ว่า feeling ในการนำไปใช้ในการทำงานเนี่ย สามารถพูดยังไงได้บ้างนะคะ ไปดูกันปะคำแรก โมเฮ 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 ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อันนี้ไม่สุภาพนะ โมเฮ ทีนี้ถ้าต้องการถามให้สุภาพนะคะ เปลี่ยนเป็น 무엇을 하고 계세요? 무엇을 하고 계세요? 무엇을 하고 계세요? อันนี้สุภาพนะคะ กำลังทำอะไรอยู่หรอคะ แบบนี้ ไวยากรณ์ก็สุภาพ ตัวไวยากรณ์เนี่ยยกย่องเลยนะคะ สามารถนำไปถามผู้อื่นได้ ถามผู้ใหญ่ได้ด้วย 무엇을 하고 계세요? ก็จะสุภาพอยู่ เปลี่ยนเป็นกำลังทำอะไรอยู่หรอคะ แบบนี้ อ้าว ไปไงดูดีขึ้นมาเลย คำถัดมา 이게 뭐야? 이게 뭐야? นี่อะไรกันนะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย แบบนี้ 이게 뭐야? ไม่สุภาพเลยนะคะ เบอร์วีเนี่ยนะ เบอร์แบบ นี่มันอะไรกันนะคุณน้อง ทำไมทำแบบนี้อะคะคุณน้อง อ่ะ เงี้ย ทีนี้เรามาดูอีกอันหนึ่ง 이것은 무엇입니까? 이것은 무엇입니까? นอกจากสุภาพแล้วยังเป็นทางการด้วยนะคะ สิ่งนี้คืออะไรหรอคะ อันนี้คืออะไรหรอคุณพี่ อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ แน่ สุภาพขึ้นมาเลยนะคะ ถัดมา 왜 그랬어? 왜 그랬어? 왜 그랬어? แปลว่าทำไมเป็นไรอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ทำไมทำตัวแบบนั้นล่ะ อยู่ๆเพื่อนมานั่งร้องไห้แบบนี้เนาะ แบบเป็นไรนะคะ ทีนี้เปลี่ยนจาก 왜 그랬어? เปลี่ยนเป็น 왜 그렇게 하는지 궁금합니다. 왜 그렇게 하는지 궁금합니다. 왜 그렇게 하는지 궁금합니다. สงสัยจังเลยว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้นนะคะ มันเป็นแบบภาษาเกาหลีเชิงธุรกิจนะคะ แบบจริงๆจะถามว่าแบบเป็นอะไรเนี่ย จะถามลูกค้าว่าเป็นอะไรนะคะ แต่จริงๆอันนี้เราถามเป็น สงสัยจังเลยค่ะว่าทำไมเหตุไหนถึงทำแบบนั้น แบบนี้ก็จะมีความสุภาพมากยิ่งขึ้น ได้ไหม ได้นะ อ่ะ ถัดมา 그렇게 할 필요 없어. 그렇게 할 필요 없어. ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นจ้า ไม่จำเป็นนะคะ อย่าทำนะคะ เปลี่ยนเป็น 그렇게 하실 필요 없습니다. 그렇게 하실 필요 없습니다. ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนั้นนะคะ เป็นแบบสุภาพมากยิ่งขึ้น นี่ เอาไปใช้ในการปฏิเสธเจ้านายได้เลยนะคะ ถัดมา 알았어 알았어 รู้แล้ว เข้าใจแล้ว พูดหลายรอบเนาะนะคะ สมมติมีพี่สั่งงาน หลายรอบมาก เข้าใจแล้วนะคะ จาก 알았어 สุภาพมากขึ้น เปลี่ยนเป็น 알겠습니다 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 โอเคค่ะ ทราบค่ะ รู้เรื่องแล้วค่ะ แบบนี้จากรู้แล้วเป็นทราบค่ะ สุภาพมากขึ้นนะคะ คำถัดมาค่ะ 좋은 아침 좋은 아침 morning จ้าสวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ เจอกันตอนเช้าตอนนี้ morning morning แบบนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น 좋은 아침입니다 좋은 아침입니다 อรุณสวัสดิ์นะคะ คุณพี่นะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ แบบนี้ คำถัดมา 어디가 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 ไปไหนน่ะ เราอยากรู้ทำไมว่าเขาไปไหนวะ 어디가 ไปไหนคะ เปลี่ยนเป็น 어디로 가고 계세요 어디로 가고 계세요 คุณกำลังจะไปที่ไหนเหรอคะ ไปโซนไหน ไปที่ทางไหน แบบนี้สุภาพมากขึ้นค่ะ เผื่อว่าเราเนี่ยจะช่วยเหลือได้ 어디로 가고 계세요 어디로 가고 계세요 ถัดมาคำที่ 8 ว้าว อันนี้สามารถใช้ได้หรือในชีวิตจริงนะคะ 닥쳐นะคะคำว่า 닥쳐 คำนี้แปลว่าหุบปากก็คือบอกว่าให้เงียบแบบนี้เงียบเสียงลงหุบปากลงแบบนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้ในเชิง <laughs> การทำงานเนี่ยเราไม่สามารถบอกเจ้านายว่าพี่คะ 닥쳐 อย่างเงี้ยไม่สามารถเนาะพูดไม่ได้หรือพูดได้คะพูดไม่ได้ทีนี้เราต้องเปลี่ยนในรูปแบบอื่นเป็น 조용히 해주세요 조용히 해주세요 กรุณาเงียบลงนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ 조용히 해주세요 เอานะเลือกใช้นะคะเอาเลือกอันที่เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะโอเคอ่ะถัดมาค่ะ 빨리 와 빨리 와 ถ้าบอกเพื่อนก็คือเฮ้ยมาเร็วๆรีบมาหน่อยมันมาช้าจังวะงี้ 빨리 와 빨리 와 ถูกไหมทีนี้เวลาถ้าจะบอกให้สุภาพมากขึ้นบอกในการทำงานนะคะ ก็เปลี่ยนเป็น 빨리 오세요 빨리 오세요 빨리 오세요 สุภาพมากขึ้นค่ะ ถัดมา 이렇게 해 สมมติไปสอนงานคนอื่นแล้วแบบไอ้ทำแบบนี้สิวะทำแบบนั้นสิวะงี้ 이렇게 해 이렇게 해 ทำแบบนี้ ทีนี้ถ้าจะให้สุภาพมากขึ้นดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นใช้ภาษาสุภาพมากขึ้นเปลี่ยนเป็น 이렇게 하세요 이렇게 하세요 ทำแบบนี้นะคะ แล้วตามด้วยแบบนี้นะคะ ควบคุมอารมณ์ไว้นะคะทุกคนนะคะ <laughs> 이렇게 하세요 이렇게 하세요 คำถัดมาค่ะ 뭐가 문제야 뭐가 문제야 ทำไมอ่ะมีปัญหาอะไรอ่ะ เราไม่สามารถพูดอย่างนี้กับลูกค้าได้นะคะดังนั้นต้องเปลี่ยนเป็น 도와드릴까요 도와드릴까요 ให้เราช่วยเหลืออะไรไหมคะ มีอะไรให้เราช่วยไหมคะ 도와드릴까요 ถึงแม้ว่าใจเราเนี่ย <laughs> อยากจะถามลูกค้าว่ามีปัญหาอะไรคะพี่นะคะมันก็จะไม่ได้เนาะเปลี่ยนเป็น 도와드릴까요 แทนนะคะ คำถัดมา 왜 거기 있어 왜 거기 있어 ทำไมไปอยู่ตรงนั้นแล้วไปทำอะไรตรงนั้นนะคะ เปลี่ยนเป็น 왜 그곳에 계신지요 왜 그곳 에 계신지요 หรือถามเป็น 왜 그곳에 계세요 ก็ได้นะคะแปลว่าคุณไปทำอะไรตรงนั้นคะ มีอะไรหรือเปล่าแบบนี้ ถัดมา 이거 뭐야 이거 뭐야 คล้ายๆกับ 이게 นะคะ แต่ 이거 เนี่ยจะเป็นการไม่เน้นขนาดนั้น ไม่เน้นย้ำมาก เปลี่ยนเป็น 이것은 무엇입니까 이것은 무엇입니까 สิ่งนี้เรื่องนี้อันนี้คืออะไรคะ 어디야 어디야 อยู่ไหนเนี่ย ไหนแล้วเนี่ย เปลี่ยนเป็น 어디에 계세요 어디에 계세요 อยู่ที่ไหนคะถ้าคุณอยู่ที่ไหนแล้วคะ ท่านอยู่ที่ไหนแล้วคะ แบบนี้นะ ถัดมา 왜 그래 왜 그래 เป็นไรอะทำไมเป็นงั้นนะคะ 왜 그래 เปลี่ยนเป็น 왜 그렇게 하세요 왜 그렇게 하세요 ทำไมถึงทำแบบนั้นคะเหตุผลอะไรคะ มีเหตุผลไหนไหม 왜 그렇게 하세요 สุภาพนะคะคำถัดมาค่ะ 나가 나가 ออกไปจ้ะ ไปค่ะ ไปตอนนี้เลยค่ะ ไม่ต้องมองค่ะ ไปค่ะ 나가 เปลี่ยนให้สุภาพมากขึ้น เปลี่ยนเป็น 나가주세요 나가주세요 จริงๆแล้วเนี่ย ความหมายเขาว่ามันไม่สุภาพอยู่แล้วเนาะ แบบเชิญให้เขาออกไป มันก็จะนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถเลือกใช้ไวยากรณ์ที่มันสุภาพขึ้นได้ 나가주세요 네 나가주세요 왜 이러지 왜 이러지 เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ เป็นคนแบบนี้หรอ แบบนี้นะคะ เอาใช้กับแฟนได้อยู่ ใช้กับแฟนได้อยู่นะคะ ล่าสุดมีเพื่อนมาถามเข็มว่ามีหนังสือที่แบบว่าสามารถเรียนแล้วแบบใช้ด่าแฟนได้ไหมคะ พอเข็มแนะนำไปเพื่อนบอกเอาซื้อ โอ้ยตัดสินใจได้ง่ายมากนะคะ เพราะว่าอยากจะด่าแฟนมากเลยนะคะ 왜 이러지 ทำไมเป็นแบบนี้วะ เปลี่ยนเป็น 왜 이렇게 하셨어요 왜 이렇게 하셨어요 ทำไมถึงทำแบบนี้คะนะคะ ถัดมาเอา 어이가 없네 어이가 없네 โอ้ไร้สาระมาก ทำตัวไร้แก่นสารมากค่ะ คุณพี่คุณน้อง เวลาคุณพี่สอนงานคุณน้องเนี่ย คุณพี่สอนดีๆก็ได้นะคะ 어이가 없네 นะคะ เปลี่ยนเป็น 그럴 리가 없습니다 그럴 리가 없습니다 แปลว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้นะคะ คุณพี่อย่าพูดจาไร้สาระเนาะนะคะ 그럴 리가 없습니다 ไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะสุภาพมากขึ้นไหมดูแบบว่าสามารถใช้ภาษาได้อย่างมืออาชีพนะคะ ทั้งที่ความหมายมันคือ โอ๊ยคุณพี่ไร้สาระพูดอะไรเนี่ยนะคะถัดมา 그러면 어때 그러면 어때 หุยแกถ้าเราทำแบบนั้นน่ะ ดีไหมเลิศไหม 그러면 어때 ทำแบบนั้นดีปะแบบนี้นะคะเปลี่ยนเป็น 그렇게 하시면 어떨까요 อ่ะ그렇게 하시면 어떨까요 ความหมายไม่เปลี่ยนไปมากนะคะ คือถ้าเราทำแบบนั้นดีไหมคะทำแบบนั้นเป็นยังไงบ้างคะ ลองทำแบบนั้นดูไหมแบบนี้นะคะ그렇게 하시면 어떨까요 อ่ะสุภาพขึ้นมาเลยถัดมา 좋은 밤이야 좋은 밤이야 เอ้ยนอนฝันดีขอให้ร่าเริงในตอนคืนนี้นะคะ แบบนี้เปลี่ยนเป็น 좋은 밤 되세요 좋은 밤 되세요 좋은 밤 되세요 ขอให้เป็นคืนที่ดีนะคะคุณพี่หลับไปซะนะคะ <laughs> 좋은 밤 되세요 นะคะ ถัดมา 무슨 일 있어 무슨 일 있어 มีเรื่องอะไร มีอะไรหรือเปล่านะคะ เปลี่ยนเป็น 무슨 일이 있으세요? 무슨 일이 있으세요? 무슨 일이 있으세요? มีเรื่องอะไรคะ มีธุระอะไรคะ ถามได้เลย คุณพี่มาหาถึงวันหยุดเป็นอะไรคะเนี่ยนะคะ 무슨 일이 있으세요? 여기까지 오시는데นะคะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า <laughs> อย่ามานะคะ วันหยุดคือวันหยุดเนาะ ลาก็คือลาไม่ต้องถามว่าลาไปไหนนะคะ อันถัดมา 왜 그렇게 했어? 왜 그렇게 했어? ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ เป็นอะไรมากหรือเปล่า จริงๆอยากถามต่อ ทำไมถึงทำแบบนั้น เปลี่ยนเป็น 왜 그렇게 하시죠? 왜 그렇게 하시죠? ทำไมถึงทำแบบนั้นนะคะ ไหนลองเล่าเหตุผลให้ฟังหน่อย เกิดอะไรขึ้น 왜 그렇게 하시죠? 다음 거기 앉아 거기 앉아 ไปนั่งตรงนั้นไป ไปนั่งตรงนั้นไป อยู่เฉยๆไปนะคะ 거기 앉아 อย่าเดินไปเดินมานะคะ เจ้านายเดินไปนั่งไปนะคะ เปลี่ยนเป็น 거기 앉으세요 สมมติรำคาญมากแล้ว แต่ว่าสั่งไม่ได้ก็เป็นเชิญเอาแล้วกันเนาะ 거기 앉으세요 เชิญนั่งตรงนู้นเลยค่ะ คุณพี่อย่ามาเดินนะคะ 거기 앉으세요 왜 거기 갔어? 왜 거기 갔어? ไปที่นั่นทำไม พูดความจริงออกมา 왜 거기 갔어? เปลี่ยนเป็นให้สุภาพมากขึ้นนิดนึงนิดนึง 왜 그곳에 가셨죠? 왜 그곳에 가셨죠? ทำไมเจ้านายของเราถึงมักไปปรากฏตัวในที่ที่มันไม่ถูกไม่ควรนะคะ แล้วก็จะเกิดคำถามว่าไปทำเพื่ออะไรคะเจ้านายนะคะ 왜 그곳에 가셨죠? 왜 그곳에 가셨죠? 아, 난 몰라. 난 몰라. ฉันไม่รู้ ฉันจะไม่รู้ได้ไง 난 몰라 เห็นปะ 난 몰라 เปลี่ยนให้สุภาพมากขึ้น เปลี่ยนเป็น 저도 모르겠어요. 저도 모르겠어요. 모르겠어요 ให้ feeling เป็นแบบไม่ทราบค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ฉันเองก็ไม่ทราบนะคะ 저도 모르겠어요. 뭐 하니? 뭐 하니? คราวนี้ถามเด็กได้ ถามแฟนได้ ถามคนที่อายุน้อยกว่าเราได้ หรือคนที่สนิทได้ค่ะ 뭐 하니? ทำอะไรอ่ะ เปลี่ยนเป็น 무엇을 하고 계세요? 무엇을 하고 계세요? ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรอยู่ <laughs> ไม่ใช่ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรอยู่คะ แบบนี้นะคะ 무엇을 하고 계세요? 무엇을 하고 계세요? ถัดมา 왜 이래? 왜 이래? เป็นอะไรไปเนี่ย ทำไมเป็นงี้อ่ะ ทำไมทำหน้าทำตาแบบนี้ครับพี่ นี่คืองานประชุมนะคะ เรามาเพื่อเรื่องงานอย่างเดียวนะคะ 왜 이래 อยากทำแบบนี้เหมือนกัน แต่เปลี่ยนคำถามนิดนึงค่ะ เป็น 왜 이렇게 됐죠? 왜 이렇게 되었죠? มันคือ 되었죠 ใช่ไหมคะ 왜 이렇게 되었죠? 왜 이렇게 되었죠? ทำไมเป็นแบบนี้คะ คำถัดมาค่ะ 이러지 마 이러지 마 อย่ามาทำแบบนี้นะเว้ย อย่าทำแบบนี้ห้าม 이러지 마 ในชีวิตจริงนั้นในการทำงานเราไม่สามารถพูดได้เนาะ เราเปลี่ยนเป็น 이러지 마세요 이러지 마세요 สุภาพมากขึ้น ลงท้ายเป็น 마세요 이러지 마세요 이러지 마세요 그죠? อย่าทำแบบนี้ดีกว่านะคะ เนาะ คุยกันดีๆนะคะ ถัดมา 하지마 하지 마 ห้ามทำอย่าทำเปลี่ยนเป็น 좀 하지 마세요 좀 하지 마세요 กรุณาอย่าทำนะคะหยุดทำนิดนึงนะคะ 좀 하지 마세요 นะคะสุภาพมากขึ้นถัดมา 안 들려 안 들려 สมมติอาจารย์สอนอยู่อย่างเงี้ยเราจะพูดแสกหน้าไปเลยว่า 안 들려 มันก็ไม่ได้ไม่ได้ยินค่ะแบบนี้เนาะเปลี่ยนเป็น 다시 말씀을 해주세요 다시 말씀을 해주세요 กรุณาพูดอีกครั้งได้ไหมคะพอดีได้ยินไม่ชัดเลยอาจจะแบบไม่ได้บอกว่าไม่ได้ยินได้ยินไม่ชัดเปลี่ยนเป็นพูดอีกครั้งได้ไหมคะแจ้งความจำนงไปเลยนะคะ 다시 말씀을 해주세요 ถัดมา 가만히 있어 가만히 있어 ต้องการบอกเจ้านายว่าพี่ช่วยนั่งอยู่เฉยๆสัก5นาทีได้ไหมปวดหัวนะคะ <laughs> สามารถพูดได้ว่า가만히 있어 가만히 있어 แต่ถ้าต้องการให้สุภาพมากขึ้นนะคะเปลี่ยนเป็น 잠깐 움직이지 마세요 นะคะ 잠깐 움직이지 마세요 อันนี้ก็อาจจะเลิศเป็นหนึ่งลองเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นอะไรดีอ่ะ อันนี้น่าจะ work สุดแล้วไหมพี่จะอยู่นิ่งๆสักพักได้ไหมคะกรุณาอย่าขยับเฉยๆสักพักหนึ่งนะคะ 잠깐 움직이지 마세요 นะคะอยู่นิ่งๆพักหนึ่งแบบนี้นะคะ ถ้ามา 잘 지냈냐 잘 지냈냐 อยู่สบายดีไหมสบายดีปะนะคะถามเพื่อน ลงท้ายด้วย냐ไม่สุภาพนะคะถามเพื่อนได้ 잘 지냈냐 เปลี่ยนเป็น 어떻게 지내셨어요 어떻게 지내셨어요 เป็นยังไงบ้างคะอยู่สบายดีไหมคะท่านอยู่ด้วยดีไหมคะแบบนี้สุภาพมากขึ้น 어떻게 지내셨어요 ถัดมา 한입 먹어봐 한입 먹어봐 한입 ก็คือหนึ่งคำ 먹어봐 ลองกินดูดิกินดูสักคำเฮ้ยชิมดินะคะทีนี้เปลี่ยนเป็น 한입 드셔보세요 한입 드셔보세요 ลองทานดูสักหนึ่งคำนะคะเราจะรู้ว่ามันอร่อยมากนะคะ 한입 드셔보세요 สมมติมีคนเกาหลีมาประเทศไทยแล้วลองเชิญเขากินดูก็ใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ คำถัดมาค่ะอันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วกอจอกอจอแปลว่าให้เขาเนี่ยไสหัวของเขาออกไปนะคะเอาหัวของเขาเนี่ยออกไปจากหน้าเราซะกอจอนะคะไม่สุภาพเลยไม่สุภาพเลยไม่เหมาะสมกับการใช้งานนะคะอันนะไม่เหมาะสมนะคะ <laughs> เปลี่ยนเป็น 잠깐 나가주세요 잠깐 나가주세요 กรุณาออกไปสักครู่นะคะเพื่อที่ดิฉันเนี่ยจะได้สงบอารมณ์ไม่ใช่ก็คือให้เขาไปรอข้างนอกก่อนนะคะ 잠깐 나가주세요 잠깐 나가주세요 왜 또 그래 왜 또 그래 เอาเป็นอะไรอีกเป็นอะไรอีกนะคะเปลี่ยนเป็น 왜 또 그러세요 왜 또 그러세요 ถ้าถามแบบนี้ปุ๊บเนี่ยจากรู้สึกรำคาญนะจะกลายเป็นรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยจากแบบโอ๊ยเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยเปลี่ยนเป็น เป็นอะไรอีกแล้วหรือเปล่าคะเนี่ยมีอะไรอีกแล้วไหมคะเป็นอะไรไหมแบบนี้ เปลี่ยนเลยนะน้ำเสียงเปลี่ยนเลยนะต้องเปลี่ยนน้ำเสียงด้วยนะถัดมา이렇게 해라 이렇게 해라 เอาทำแบบนี้ทำแบบนี้ เอาทำแบบนี้นะแล้วก็ทำแบบนี้이렇게 해라เป็นการสั่งแต่ถ้าต้องไม่อยากสั่งให้เขาทำเองเป็น이렇게 하세요 하고 이렇게 하세요 이렇게 하세요 แบบนี้จะสุภาพมากขึ้นทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะนะคะอย่าลืมเปลี่ยนน้ำเสียงและสีหน้านะ เวลาพูดนะคะ ถึงแม้ว่า energy เรามันจะเป็น이렇게นะคะ <laughs> ก็ตามเปลี่ยนน้ำเสียงด้วยนิดนึงนะคะถ้ามา됐니 됐니 พอใจยัง จบไหมจบปะ됐니นะคะเอาเสียงว่า됐니 됐니พอใจแกหรือยังแบบนี้ ทีนี้เปลี่ยนเป็น이렇게 하면 될까요 이렇게 하면 될까요ทำแบบนี้ได้ไหมคะทำแบบนี้ดีไหมแบบนี้ work ไหมคะแน่เปลี่ยนจากการแบบแดกดันนิดนึงเปลี่ยนเป็นสอบถามความพึงพอใจแทนนะคะ이렇게 하면 될까요เก่งมากถัดมา 왜 그렇게 되지 왜 그렇게 되지 เอ้าแล้วมันเป็นอย่างนั้นไปได้ไงอ่ะเอาคุณพี่เดี๋ยวนะ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปได้ไงคะคุณพี่ทำอะไรไป왜 그렇게 되지 เป็นอย่างนั้นไปได้ไง เปลี่ยนเป็น 왜 그렇게 되셨어요 อาจจะถามเขาว่าเอาคุณลูกค้ามาเปลี่ยนเสื้อเนี่ยทำไมเสื้อถึงขาดได้คะ 왜 그렇게 되셨어요 왜 그렇게 되셨어요 มันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงนะคะถ้ามา빨리 오라고 빨리 오라고 빨리 오라고 บอกว่าให้มาเร็วๆ สมมติเราโทรตามเพื่อน โทรตามแล้วโทรตามอีก10รอบ แล้วมันก็ไม่มา เราก็เลยบอกว่า빨리 오라고นะคะ รีบมาเร็วๆเข้า เปลี่ยนเป็น빨리 오세요 빨리 오세요 คำว่า빨리 오세요คือทางรอดนะคะ ถ้าโมโหมากลองใช้คำนี้ดู빨리 오세요มาให้มันเร็วกว่านี้หน่อย สมมติลูกค้าอาจจะไม่รักษาเวลาก็ได้นะคะ ดังนั้นเรามีหน้าที่ต้องเร่งก็คือเร่งเนาะ ถัดไป이렇게 했어 이렇게 했어นี่เจ้านายดูนะคะ เวลาเจ้านายทำแบบนี้ เอกสารนี้นะคะเจ้านายต้องทำแบบนี้นะคะ이렇게 했어พูดไม่ได้ ใจอยากจะพูดอย่างนั้นแต่ต้องเปลี่ยนเป็น이렇게 했습니다 이렇게 했습니다 그죠? 이렇게 했습니다 นี่นะคะทำแบบนี้นะคะทำให้เขาดูสุภาพมากขึ้น ถัดมาคุณพี่คิดมาบ้างหรือยังเนี่ย생각해봤냐ไม่สุภาพเลย생각해봤냐คิดดูหรือยัง ลองคิดแล้วยัง ทบทวนมาหรือยังนะคะ생각해봤냐เปลี่ยนเป็น잘 생각하셨어요 잘 생각하셨어요คิดทบทวนมาแล้วหรือยังคะคิดมาแบบดีๆแล้วถี่ถ้วนแล้วหรือยังคะนั่นเอง잘 생각하셨어요ถัดมา 입 다물어 อุ๊ยอันนี้แรงเลย입 다물어นะคะแปลว่าเอาปากบนของเธอและปากล่างของเธอเนี่ยมาประกบกันหุบปากซะนะคะ입 다물어 입 다물어เปลี่ยนเป็น잠시만 조용히 주세요 잠시만 조용히 주세요กรุณาเงียบเสียงลงสักครู่นะคะ อยู่ในความสงบสักครู่นะคะ잠시만 조용히 주세요ถัดไป안 그래 안 그래ใช่ไหมไม่ใช่หรอเอาไม่หรอเธอถูกปะแบบนี้안 그래เวลาเราคุยกันแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ใช่หรอแบบนี้ถามเพื่อนได้อยู่นะ แต่ถ้าต้องการใช้ในเชิงของการทำงานหรือสุภาพมากขึ้นเปลี่ยนเป็น아니에요 아니에요 아니에요 아니에요ไม่ใช่หรอคะเอาไม่หรอไม่ถูกหรอแบบนี้아니에요 아니에요 밥 먹었니 밥 먹었니 กินข้าวยัง กินข้าวยัง ข้าวกินหรือยังนะคะ 밥 먹었니 เปลี่ยนเป็น 식사하셨어요 식사하셨어요 รับประทานอาหารไปแล้วหรือยังคะ ทานข้าวหรือยังคะ สุภาพมากขึ้น เจอกันตอนเที่ยงหลังจากกลับมาจากกินข้าวเนาะ ถามเพื่อนร่วมงาน 식사하셨어요 นะคะ บางคนเขาก็ทำงานยาวไม่กินข้าวก็มีนะ ลองถามดูนะคะ ถัดมา 알아 알아 รู้เปล่า รู้หรือเปล่าล่ะ รู้จักไหม รู้หรือเปล่านะคะ ลองเปลี่ยนเป็น 아시겠어요 아시겠어요 อันนี้จริงๆอ่ะมันสุภาพนะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็ยังแข็งๆอยู่นะ เวลาใช้ก็ระวังนิดนึงนะคะ หรือเราอาจจะเปลี่ยนเป็น 아세요 ก็ได้ 아세요 อันนี้ก็จะสุภาพมากขึ้น นุ่มนุ่มมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็น 아시겠어요 นี่คือเป็น feeling แบบคุณ get ไหมคะเนี่ย คุณเข้าใจไหมคะ 아시겠어요 เข้าใจไหม get ไหม ทราบไหมคะเนี่ยแต่ถ้าเป็น 아세요 อ๋อนี่รู้ไหมคะ รู้จักไหมคะ ทราบอยู่ไหมคะ ก็จะเบาลงนิดนึงนะคะ อ่ะ ถัดไป 뭐 อืมหืม 뭐 ถ้าเรารู้สึกอะไรไม่เข้าท่าแบบอะไร เฮ้ย อะไรบ้า อะไร 뭐 นะคะ เปลี่ยนเป็น 뭡니까 뭡니까 อะไรเหรอคะ มันคืออะไรเอ่ยนะคะ 뭡니까 잘 가 잘 가 ไปดีนะ ไปดีเด้อนะคะ 잘 가 เปลี่ยนเป็น 안녕히 가세요 안녕히 가세요 안녕히 가세요 ไปดีๆนะคะ ไปโดยสวัสดิภาพนะคะ กลับอย่างปลอดภัยนะคะ 이거 봐 이거 봐 แกดูนี่สิ มันข่าวนี้มันเลิศมาก 이거 봐 เปลี่ยนเป็น 이것을 좀 보세요 이것을 좀 보세요 energy เดียวกัน เนื้อหาเดียวกัน เปลี่ยนความสุภาพเท่านั้นเอง 이것을 좀 보세요 ดูแล้วเป็นยังไง คิดยังไงนะคะถัดมา 오랜만이야 오랜만이야 อุ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะเป็นไงแก บอกเพื่อนบอกเพื่อน 오랜만이야 오랜만이야 เปลี่ยนเป็น 오랜만이에요 오랜만이에요 ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ สบายดีนะคะ 오랜만이에요 잘 지내셨어요 ต่อกันนะคะ สุภาพมากขึ้นถัดมา 이렇게 해줘 이렇게 해줘 이렇게 해줘 ทำแบบนี้ให้หน่อยนะ ทำอันนั้นให้หน่อยนะขอให้เขาทำให้ ให้สุภาพมากขึ้น ดูเป็นการเป็นงานมากขึ้น เปลี่ยนเป็น 이렇게 해주세요 이렇게 해주세요 이렇게 해주세요 ไม่น่าเชื่อเนาะ เปลี่ยนแค่คำสองสามคำ feeling เปลี่ยนไปเลยนะคะ ดูสุภาพมากขึ้น ดูมืออาชีพมากขึ้นไปเลย ถัดมา 도와줄까 도와줄까 เห็นคนเกาหลีกำลังแบบ โอ้หาทางไปเที่ยวไม่เจอ ไปนั่นไปนี่ไม่เจอ ทำนั่นทำนี่อยากจะช่วย 도와줄까 ไม่เหมาะเท่าไหร่ 도와줄까 ให้ความหมายว่า ให้ช่วยปะล่ะเป็นไง ขอร้องฉันสิใครช่วยไหมนะคะ <laughs> เปลี่ยนเป็น 도와드릴까요 도와드릴까요 ให้เรามอบความช่วยเหลือคุณไหมมีอะไรช่วยหรือเปล่า 도와드릴까요 그죠 다음 맛있냐 เห็นเพื่อนกำลังกิน โอ้โห แตงโมปั่น อร่อยมาก ถามซะหน่อย 맛있냐 อร่อยเหรอ อร่อยปะทำหน้าดูแซ่บมากเลยนะ อร่อยเหรอ นะคะ เปลี่ยนเป็น 맛이 어떻습니까 맛이 어떻습니까 อุ้ย 어떻습니까 นี่สุภาพมากเลยนะ 맛이 어떻습니까 รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ สมมติเชิญลูกค้ามากินข้าวอาหารไทย แล้วถามเขา 맛이 어떻습니까 รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ ถูกปากไหม ชอบไหมนะคะ สุภาพขึ้นถัดมา 먹어 먹어 อย่าพูดเยอะ 먹어 กินไป กินไปเลยนะคะ 먹어 คำนี้จะเปลี่ยนรูปร่างไปนิดนึงนะคะ เปลี่ยนคำศัพท์ไปเลยเป็น 드세요 เน่ 드세요 เชิญทานเลยค่ะ 드세요 많이 드세요 맛있게 드세요 드세요 นะคะ ทานได้เลยนะคะ แบบนี้ ถัดมาอ๋อ 확인해봐 내용 좀 확인해봐 확인해봐 แปลว่า ตรวจสอบดูสิ เช็คดู แบบนี้ 확인해봐 เช็คดูสิ เปลี่ยนเป็น 좀 확인해 주세요 좀 확인해 주세요 นะคะ ลองเช็คดูนะคะ ลองตรวจสอบดูนะคะ 확인해 주세요 คำถัดมาค่ะ 어머 이게 누구야 이게 누구야 โอ้ยนี่ใครเนี่ยไม่เจอกันนานเลย 이게 누구야 นะคะ ถ้าสนิทกันใช้ได้อยู่ แต่ถ้าไม่สนิทเปลี่ยนเป็น 누구세요 누구세요 คือห่างเหินเลยนะคะ เป็นเบอร์แบบสุภาพเลยทางการเลยห่างเหินเลย 누구세요 นะคะ 누구세요 ถัดมา 뭘 봐 뭘 봐 มองอะไร มองอะไรคะคุณพี่ เจ้านายน้องหน้าหนูประมาณ 5 นาทีมีอะไรเปล่า เปลี่ยนเป็น 무슨 일이세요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  มีเรื่องอะไรเหรอคะ มีอะไรหรือเปล่า 무슨 일이세요 가까이 오지 마 บอกเจ้านายว่า เจ้านายไม่ต้องมาใกล้หนูเกิน1 เมตรนะ 가까이 오지 마 รำคาญมากเลย 가까이 오지 마 อย่ามาใกล้ เปลี่ยนเป็น อันนี้ก็ไม่เชิงสุภาพนะ คือรูปแบบมันสุภาพมากขึ้น แต่ความหมายก็ยังมีความแบบไม่อยากให้มาใกล้ ก็เปลี่ยนเป็น 좀 떨어져 있어 주세요 좀 떨어져 있어 주세요 떨어져 คำนี้นะคะแปลว่าตกหล่นก็ได้ แล้วก็ให้ความหมายว่าให้เขานี้อยู่ห่างๆเราหน่อยก็ได้นะคะ ขยับห่างออกไปหน่อยนึงแบบนี้ 좀 떨어져 있어 주세요 좀 떨어져 있어 주세요 แบบนี้นะคะ ก็ได้อยู่ พอได้พอได้ถัดมา 축하해 축하해 โอ้ยดีใจด้วยนะ ยินดีด้วยนะ 축하해 เปลี่ยนเป็น 축하드립니다 축하드립니다 แบบนี้นะคะ แปลว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ 축하드립니다 ถัดมา อันนี้ใช้บ่อยนะ 잘 있어 잘 있어 แปลว่า อยู่ดีๆนะแก อยู่ดีๆนะ เปลี่ยนเป็น 안녕히 계세요 안녕히 계세요 แปลว่าอะไรนะ อยู่โดยสวัสดิภาพนะคะ ขอให้อยู่แบบมีความสุข อยู่โดย happy นะ แบบนี้ค่ะ ถัดมา 수고했어 수고했어 เหนื่อยหน่อยนะคำนี้ใช้ในตอนทำงานเสร็จ โปรเจกต์จบหลังเลิกงานอะไรแบบนี้เนาะ 수고했어 ก็คืออะไร เหนื่อยหน่อยนะ ขอบคุณนะ ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมาก ฉันเห็นความเหนื่อยล้าของเธอนะ เปลี่ยนเป็น 수고하셨습니다 수고하셨습니다 เหนื่อยหน่อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แบบนี้ ถัดมา 잘 자 잘 자 แปลว่าอะไร เออ ฝันดีนะจ๊ะ นอนดีๆนะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์อ่ะ เปลี่ยนเป็น 안녕히 주무세요 안녕히 주무세요 ราตรีสวัสดิ์นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ 안녕히 주무세요 그죠? 다음 아니야 아니야 ไม่ใช่ อุ้ยเปล่า บ้าหรือเปล่า บ้า ไม่ใช่ฉันนะคะ 아니야 아니야 เปลี่ยนเป็น 아닙니다 아닙니다 ไม่ใช่นะคะ 저 아닙니다 ไม่ใช่ฉันนะ 아닙니다 말해봐 말해봐 เปลี่ยนเป็น 말해봐 แปลว่าพูด พูดมาเดี๋ยวนี้ ถ้าแกไม่พูดฉันจะบีบคอแกนะคะ 말해봐 เปลี่ยนเป็น 말씀해보세요 말씀해보세요 ไหนลองพูดมาสิเล่าให้ฟังหน่อยสิ 말씀해보세요 ถัดมา 신경 꺼 신경 꺼 เลิกสนใจเนาะนะคะเลิกสนใจเรื่องคนอื่นเลิกเผือกนะคะ ไปสนใจเรื่องตัวเอง เปลี่ยนเป็น <laughs> เปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเป็น걱정하지 마세요 걱정하지 마세요 ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงตัวเองก่อน <laughs> เอออาจจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องงานอย่างนี้ก็ได้걱정하지 마세요 걱정하지 마세요 ถัดมา 재촉하지 마 재촉하지 마 แปลว่าอย่ามาเร่ง สมมุติเราเจ้านายให้งานเรามาแล้วก็เร่ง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 แล้วก็บอกอ๋อ재촉하지 마 อย่าเร่งแบบนี้ เปลี่ยนเป็น 시간 좀 주세요 시간 좀 주세요 ขอเวลาหน่อยนะคะ คุณพี่ขอเวลาหนูสัก 15 นาทีหนูเสร็จแล้วเนี่ยเร่งอยู่นั่นแหละนะคะ 시간 좀 주세요 แบบนี้นะคะ และนี่คือทั้งหมด 130 ประโยคนะคะ ที่เปลี่ยนจากไม่สุภาพเลยนะคะ หรือเปลี่ยนจากการใช้กับเพื่อนเนี่ยมาเป็นการใช้ให้มีความสุภาพมากขึ้น แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น ทุกคนสามารถเลือกใช้ตามบริบทการใช้งานที่เหมาะสมได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้สุภาพมากขึ้นนะคะ ก็ลองเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงมาเลือกใช้คำสุภาพแทนก็จะสามารถใช้ภาษาได้อย่างมืออาชีพมากขึ้น สื่อสารได้อย่างราบรื่นมากขึ้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะ คอมเมนต์บอกเข็มหน่อยว่าเอ้ยคำไหนใช้บ่อยลองเปลี่ยนมาใช้แบบสุภาพหน่อยแบบนี้นะคะ บอกเข็มหน่อยว่าเออคำนี้ฉันต้องได้ใช้แน่นอนนะคะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะคะ เดี๋ยวเข็มจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เข็มแล้วก็น้องๆแก๊งมะเข็มจะทำคลิปแบบนี้มาให้เรื่อยๆนะ วันนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า안녕.